สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ อาริฟุตบอล ขอขอบคุณ New Suzuki Swift GL Plus สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัดเท่แบบ Unlimit ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน เสริมความสปอร์ตขั้นสุดกับสปอยเลอร์และสเกิร์ตดีไซน์โฉบเฉี่ยว พร้อมเสาอากาศครีบฉลาม และชุดสติกเกอร์ GL Plus สะท้อนเอกลักษณ์ในแบบ Limitless Edition ให้คุณขับสนุกด้วยเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม HEARTECT เทคโนโลยีเฉพาะของ Suzuki ที่จะช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ และประหยัดน้ำมัน สัมผัสดีไซน์สุดเท่ และสมรรถนะสุดท้าทายด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th
ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th
อาริฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน